สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับวันหยุดวันเข้าพรรษาครับ 6 กรกฎาคม 2563 ครับ วันจันทร์นะครับ บ่ายโมง 40 นาทีฮะ แวะมาทานอาหารกลางวันกับอาจารย์เสกครับ ที่นี่ร้านส้มตำ ไก่ย่างวิเชียรพ่อจำลองนะฮะ ใกล้ๆเขาเรียก ใกล้ๆทางท่าอิฐนะฮะใกล้ๆตลาดท่าอิฐเซเว่นอีเลฟเว่นตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ไก่ร้อนๆ ปิ้งกันเห็น มีพ่อจำลอง ตัวเท่าไหร่อ่ะพี่
130 บาท
130ฮะตัวละ130คือ KFC จานหนึ่งอ่ะ อันนี้ใส่ส้มตำฮะ อันนี้แกงหน่อใช่ไหมครับ
แกงหน่อไม้จ้าใส่เห็ดจ้า
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนี่ถุงเท่าไหร่ครับ
30 บาทค่ะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะครับแฟนรายการ
อันนี้ได้แล้วข้าวเหนียวหม้อซึ้งนึ่งข้าวครับ
นี่หม้อซึ้งนึ่งข้าวครับ
ครับ
ใช้ถ่านนะฮะใช้ถ่าน
ใช่ค่ะ
มาจากธรรมชาติหมด
ครับ หนูจ๋ามาละจ้า
มีลาบครับ
หนูลาดทางนี้
ผมอยากจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนะครับเป็นพริกสีสวยงามมาก กิโลละ100ครับนี่พริก การรู้ไหมครับพริก
ปลาร้าเสื้อแดงเอาปูปลาร้าไหมคะ
ครับ
เอาสองครกครับ
ถูกไปแล้ว นี่ผมสามารถทานอย่างนี้ได้เลยนะพี่รู้ป่ะ
ได้โอเค
ทานเปล่า
โอเค
ๆได้นะเนี่ย
ไลฟ์สดค่ะ
ทานเปล่าๆให้ดูฮะอร่อย
ได้อร่อยอร่อย
อาหารว่าง ให้เปล่า
ไม่ใช่ไว้ใจลิงนะ
ๆหอม พริกสีแดงมันหอมอะ ทานเปล่าๆได้ ผมทานอะไรกันรู้ไหมฮะทานกับซีโตสคล้ายๆเลอ่ะกินกับ โอ้อร่อยรสชาติ
เดี๋ยวอันนี้อย่างครับ
อ่ะ อันนี้อาจารย์เสกสั่งอะไร เป็นไงแกงหน่อ เอาไหมเอาลาบ
ไม่เป็นไร ได้นะครับ
โอ้โหหอมมากปลาร้าบ่อง
อย่าง
ปลาร้าบ่องเท่าไหร่พี่
15 บาทจ้า
15 บาทเอาไปด้วยเลยปลาร้าบ่อง
จ้า
พกไป เวลา ปลาร้าบ่องนี้เป็นของเศรษฐกิจพอเพียงของแท้ ให้เสกถือพี่หน่อย
ของน้องยืนตัวหนึ่งครับ
จับครับนี่ฮะโอ้โห
ตัวหนึ่งอันนี้ครึ่งเดียวครับ
แน่น แน่นมาก
เอาไปนะครับ
อร่อย เหมือนทุเรียนเลย
อันนี้ไก่ครึ่งตัว เดี๋ยวแซ่บเอาอีกครึ่งตัวนะครับ
ไก่ครึ่งตัวมาละ พี่เขาจำได้ว่าไลฟ์สด ไก่ครึ่งตัวมาดูแกงหน่อดีกว่า แกงหน่อใส่เห็ด อันนี้อาจารย์เสกสั่งก่อนเลย ไม่รู้ว่ากินเป็นเกาอ่ะไม่สนใจนะครับ อร่อยมาก โอ้โหร้อนเนี่ย ย่างใหม่ๆ ชอบมากเลยปลาละบ่องเนี่ย เติมพริกแดงเข้าไป
130ลูกเหนียวไม่เอา พอ10 บาท
หัวจะให้โล่งๆ ไก่ฮะ อันนี้เป็นเนื้อตรงสะโพกนะครับ หัวโพก แล้วก็ ดูน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มจะออกหวานๆ ไก่ย่างอร่อยจะออกหวานนิดนึงครับ ตบด้วยข้าวเหนียว แฟนรายการที่อยู่เมืองนอกก็จะอิจฉานะฮะ ประเทศไทยของเรามีของอร่อยเยอะ อาจารย์เสกมีความสุขเลย อันนี้ลูกเขานึ่งเชียงใหม่ อันนี้ยโสธร
หมดแล้ว
นี่ โอ้โห มีความสุขเลย
ดูมือ โอเคจบ
เล็กๆ งัดเป็นช้อนมาเลย งัดซ่อมขึ้นมา กัดขาเข้าไปด้วย แสดงว่ามีขาด้วยเนาะ
ข่าจ้ะ
มีขาด้วยใช่ไหมฮะ
ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดมี
นั่นแหละ อร่อย กินขาเข้าไปด้วย
เนาะ
จริงๆพ่อจำลองเนี่ยไม่ใช่ชุดโควิดนะ
<laughs> ไม่ไอ้นั้น
ไม่ใช่ชุดโควิดนะ ใส่มาแต่ก่อน
ย่างไก่
โอ้นู่นฮะ
เขาห่วงเขาห่วง
ลูกค้าห่วงกลัวปลอด
ดูส้มตำส้มตำ ลาบไปแล้ว
ตามไป จ้ะใช้ส้มตำนะ
โอ้ปลาร้า
แซ่บเวอร์
โอ้โหปลาร้านัวแท้อันนี้ปลาร้าที่ไหนครับ
จ้ะ ปลาร้าที่ท่าที่สารคามมาจากสารคามเลยค่ะ
มาจากสารคามนะครับมาไกลนะ
จ้า
บีบเข้าไปมะนาว มะเขือเทศโลละ60พริกแพงกว่า มาแล้วฮะ อ่ะเป็นไงครับ โอ้โห เชฟคงดีใจน่าดู อือหือ มีความเปรี้ยวมาเลยเปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำหนุก หอม อ้าว มาแล้วครับปลาร้า ส้มตำปลาร้า ไงชื่นใจไหมท่านอาจารย์เสก
พริกรสชาติดีมากเลย
อือหือ หอมพริกมาเลยนะ น่าถึงใช้พริกโลละ100กลิ่นพริกมาเลย เรียกว่าวิตามินนี่ไม่มีขาดอยู่แล้วอยู่ประเทศไทยนะ อร่อยมากๆฮะส้มตำอีสาน ผมไปขอผักชีฝรั่งพี่เข้ามา เพื่อมาแกล้ม ผักชีฝรั่ง ผสมกับต้นหอมเข้าไปด้วย ชื่นใจ